สามเนื้อก็จะประมาณเนี้ย
นับเป็นวาสนาแล้วพี่
เนี่ยรุ่นสามเนี่ยเนื้อจะนะครับออกตังอิ้วแบบเนี้ยนะครับเขาใส่ตังอิ้วรุ่นสามอะนะครับเนี่ยเนื้อรุ่นสามจะประมาณนี้ผมจำได้จะออกผงน้ำมันละ
ผู้ครอบครองมีบุญแถมต้องมีเงินด้วยครับสุดๆ
นะครับ อ่า ใช่ รายการต่อไป วัดเกตเลยไหม
มาเอาวัดเกตเลยไปหมดเลยนะ
เออ ไหนๆก็ไหนๆแล้วลุยกันอย่างเดียวพี่วันนี้นะครับสองนาที
โอ้
ชักช้าไม่ได้การรอนานไม่ได้กินโอ้ยดูเนื้อ
พี่สนใจสุขแสนเลยจ้า
สวัสดีครับพี่ชาย ขอโทษนะครับ โอ้โหนี่เอา อืม แหม่อืมเอาประมูลก็ประมูลเอา ทำใจลำบากเนื้อ
ว้าวว้าววัดเกตลงสนามไววันนี
เดี๋ยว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  พี่พี่ท่านใดโอ้ไม่ไหวนะสองทุ่มครึ่งแล้ว
้ โอ้หมดเวลาแล้วพี่
อ่า พี่พี่ท่านใดอยากให้ประมูลวัดเกตชัยโยองค์นี้กดเลขแปดมา
เดี๋ยวจะหมดเวลา
เปิดแรกมาเวลาเดินพี่พิมพ์เริ่มไปแล้ว โหเนื้อเน่า
วัดเกตชัยโยโอ้ยเนื้อเน่าจัดครับเก้าแกร่ง
อ่าพี่ รุ่นหนึ่งครับพี่คอร์สครับรุ่นหนึ่งครับพี่ชายเดี๋ยวน้องให้ดูนะพี่นะเดี๋ยวประมูลแป๊บมาครับเปิดแรกโหดูน้ำมัน
มาแล้วพี่แบงค์หนึ่งหมื่นห้าพันบาทเวลาเดินค่ะ
สองนาทีครับไม่หักไม่ซ่อมแม้แต่นิดเดียวพี่ไม่หักไม่ซ่อมแม้แต่นิดเดียวครับ
ไม่หักไม่ซ่อมพี่
อ่านี่นะครับเดิมๆเลยมีกระเทาะด้านบน
สมบูรณ์สมบูรณ์แบบนี้คุยกันหลักแสน อะไรพี่
นี่ครับเจ็ดชั้นอกตันมาที่เท่าไหร่แล้ว
ลงกล้องครับพี่แดนไทย
จัดปุย
ไปกล้องเอาแบบว่าให้ไปไหนกันไม่ได้แล้ววันนี้มาที่สองหมื่นบาทพี่แบงค์อยู่ที่สองหมื่นบาทมาที่สองหมื่นสองพันสองร้อยบาทจ้า สองหมื่นสองพันสองร้อยมาที่สองหมื่นห้าสองหมื่นห้าพันบาทตอนนี้ราคาสุดท้ายพี่แดงสองหมื่นห้าไม่ทันแล้วตอนนี้บาทพี่ปริญญามาที่สองหมื่นห้าพันบาทสองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทจ้า
โอ้พี่ โอ้พี่ แล้วดูการหดการเซตตัวของเนื้อครับดูชั้นน้ำมันพี่นี่
สองหมื่นแปดพันบาทมาที่สองหมื่นแปดพันบาทสองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย
แม่ นี่ครับเนื้อเดียวเห็นไหมครับเนี่ยพระสมเด็จเนี่ยต้องเป็นเนื้อเดียวเท่าไรนะแอส
สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยราคาท้ายเนื้อหน้าแบบนี้อร่อยครับตุ๊บตับเลย
ดูง่ายจริงนะครับน้ำมันเซตตัวแบบธรรมชาติเลยเท่าไรนะราคาสุดท้าย
สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยบาทมาที่สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท ราคาสุดท้ายค่ะ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาทครับแปดวินาทีสุดท้ายพี่
พี่
งานเข้าแบงค์เมืองกาญแล้ววันนี้เท่าไรนะแอดราคาสุดท้าย
พี่แบงค์ยังไม่ข้ามห้าหมื่นอีกเหรอมาที่สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยสองหมื่นเก้าพัน เจ็ดร้อยบาทมาที่สามหมื่นบาทราคาสุดท้ายค่ะ
มาที่สามหมื่นบาทครับราคาสุดท้าย
ไม่ทันแล้ว
ปิดไปที่เท่าไหร่ครับรายการนี้
เรียกอาวุธครับผมปิดไปในราคา
จับจับจี๊ดจี๊ดนะครับจี๊ดจี๊ดจับจับ
สามหมื่นหนึ่งพันบาททวนนะพี่พี่แทนไทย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 
ขอบคุณครับพี่ชาย
ขอบพระคุณครับโอ้ยอาจารย์พันทุกช็อตครับรัวรัว
โอ้โหเดือด เดือดจริงเดือดจริง อ่ะ รายการต่อไป นะครับ
ขอบพระคุณครับ
เพิ่งได้มาเมื่อเย็นครับพี่คอสครับนี่ ปากน้ำรุ่นแรกนะครับนี่ปากน้ำรุ่นแรกครับพี่
เนื้อเน่าดีจริงๆเลยครับอาจารย์แบงค์ยินดีกับพี่แทนไทยครับ
วัดเกตนะโหแจ่มจริง อ่ะนี่ปากน้ำรุ่นแรกเอาวางไว้นี่ก่อนพี่ รายการต่อไป สองนาทีนะนี่วัดเกตเลี่ยมทองมาแล้ว
จัดวัดเกตอีกองค์อาจารย์แบงค์
เลี่ยมทองมาแล้วพี่ดูเนื้อดิ อันเนี้ยเป็นพิมพ์ห้าชั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเดี๋ยวดูก่อนนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าใช่
เดี๋ยวจะชวนแอดมินไปโฆษณางานแข่งเรือนะครับพี่โซดาจ้า
จัดไปครับพี่หนึ่งสองสามสี่ห้า
ขัดก็
นะครับ
แต่สัญญาอย่างหนึ่งขออย่าดมด้วยนะพี่นะ
อ่า องค์เนี้ย นะครับเลี่ยมทองมาให้เรียบร้อย
โอ
ขอบ้คุณครับพี่ชายขอบคุณมากครับพี่อ่าพี่แทนไทยครับนี่ครับ
ย วัดเกตองค์เปล่าก็ว่าสุดแล้วองค์นี้เลี่ยมทองด้วย
เขาบอกว่าพิมพ์เนี้ยนะพี่นะ นะครับเป็นปฐมบทของการสร้างวัดเกต นะครับเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวก่อนที่จะสร้างวัดเกต นะครับเต็มเต็มพิมพ์อ่าเหมือนกันนะครับอ่าเอาง่ายๆเป็นวัดเกตพิมพ์แรก
เหนือยังกับวัดระฆังเลยครับพี่แดนไทย
ใช่ นะครับแล้วเจออยู่ในวัดระฆังนะครับพิมพ์เนี้ยนะครับอ่าก็เขาเขาก็เลยเรียกปฐมบทนะครับของการสร้างวัดเกต นะครับอ่าเพราะฉะนั้นน่ะ นะครับพี่ดูดีๆนะ พอเราซ่องลงไปเนี่ยนะครับ แขนโค้งๆนะครับแบบนะหั่งนะแขนโค้งๆนะครับอ่าจะเป็นลักษณะนะครับอ่าคล้ายๆทรงเจดีย์ไหมอ่านะครับทรงเจดีย์สังกติเนี่ยนะครับจะแขนโค้งๆแบบเนี้ย นะครับเนี่ยคือปฐมบทของการสร้างนะครับสมเด็จวัดเกต ถือว่าเป็นนะครับองค์แรกๆเลยยุคแรกๆเลยนะครับที่สร้างวัดเกตนะครับก็คือพิมพ์นี้
ถูกต้อง อยู่ต้นต้นอ่ะ
เนื้อจี๊ดมากนะครับ
พี่โอคุณบอกว่าวัดเกตเนื้อสวยดูง่ายมากครับชอบตั้งแต่ต้นรายการแล้ว
ใช่ จี๊ดองค์นี้คือใช้มาแล้วดูง่ายเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ด สองนาทีครับเปิดแรกมาเวลาเดินพี่ ผมบอกเลยนะ
เปิดไปสองนาทีนะพี่
ผมบอกเลยนะพิมพ์เนี้ยนะสมบูรณ์สมบูรณ์เนี่ยไม่ต่ำกว่าห้าแสน
ถูกต้อง
นะครับนี่น้องมีวาสนาได้แค่ห้าคักเนี่ยก็โคตรดีใจแล้วเลี่ยมทองมาให้เราพี่เอาไปแขวนอย่างเดียวนะครับ เอาไปแขวนอย่างเดียวเขียนราคาใส่มือนะองค์นี้ไม่ได้ กลัวไส้แตกนะครับ
ทองก็มีสามหมื่นอัพแล้ว
โอ้พี่ทองปิดหลังนะ
โอ้ทองเล่นปิดหลังสามหมื่นไม่ได้พี่
ใช่ ทองปิดหลังนะพี่มายัง
ถ้าทองเล่นปิดหลังนี้สามหมื่นไม่ได้นอนตอนนี้ทองบาทละสี่หมื่นเจ็ดกว่าแล้วพี่
เนี่ยทองโบราณเนี่ยไหมครับนี่ทองโบราณวินเทจ
สองหมื่นห้าพี่แบงค์มาแล้วค่ะ
ช่างเลียมน่าจะไปวันแล้วนะครับมาที่เท่าไหร่แล้ว
มาที่สองหมื่นห้าพันบาทราคาแรก เวลาเดินค่ะพี่มาที่สามหมื่นบาทอยู่ที่สามหมื่นบาทพี่สวัสดีพี่วินัยด้วยนะคะพี่สามหมื่นบาทสามหมื่นสามพันห้าร้อยบาทมาที่สามหมื่นห้าอยู่ที่สามหมื่นห้าพันบาทตีกล้องนะพี่แบงค์เขียนราคาใส่มือด่วนๆพี่แทนไทย
จัดไปครับลูกพี่
มาที่สามหมื่นห้าพันบาทพี่ตอนนี้สามหมื่นแปดพันบาทราคาสุดท้าย
มวลสารยังเยอะนะครับผมบอกเลยนะองค์นี้ดูง่ายนะครับ
มาที่สี่หมื่นบาทอยู่ที่สี่หมื่นบาทพี่จ๋าองค์นี้แสนก็ไม่แพงครับ
โอ้ยแสนก็ยังถูกอะครับพี่นะครับนี่หาที่ไหนได้นะครับนี่
ถูกต้อง มาที่สี่หมื่นบาทมาที่สี่หมื่นสองพันสามร้อยเอาแล้วสี่หมื่นสองพันสามร้อยพี่จ๋ามาที่สี่หมื่นสามพันบาท
เอาไปถึงแขวนได้เลยครับนี่
สี่หมื่นสามพันบาทสี่หมื่นห้าพันบาทราคาสุดท้ายค่ะ
เป็นปฐมบทนะครับของวัดเกศชโย นะครับพิมพ์เนี้ยมีแตกที่วัดระฆังนะครับพิมพ์ห้าชั้น นะครับเจ็ดชั้นเก้าชั้นนี่เรายังเคยเห็นนะห้าชั้นนี่น้อยมากนะครับ นะครับเจ็ดชั้นหกชั้นเห็นไหมครับอ่าเรายังเคยเห็นหกชั้นอกตันอกชั้นอกตลอดนะครับเจ็ดชั้นอกตันเจ็ดชั้นอกตลอดเจ็ดชั้นพิมพ์ใหญ่นะครับเก้าชั้นอ่านี่วัดอินนะครับแต่เนี้ยเป็นห้าชั้นผมบอกเลยนะครับนี่คือปฐมบท
พี่แค่ทันบอกคุณได้ราคาทองครับผม
นะครับ โอ้พี่เท่าไรนะแอดราคาสุดท้าย
ดูโคตรง่ายแสนก็ยังถูกพี่เอาคุณบอกดูง่ายสบายตาสี่หมื่นห้าพันบาทพี่ราคาท้ายเป็นเรื่องแล้ว
โหพี่เสียดายอะ
สี่หมื่นห้าพันบาทสี่หมื่นห้าพันสองร้อยบาทสี่หมื่นห้าพันห้าร้อยมาที่สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยบาทพี่ตอนนี้ราคาสุดท้าย
เนี่ยทองแท้นะ ยิงส่องยิงลึกยิงส่องยิงหลงพี่เลี่ยมทองมาให้แล้วเท่าไรนะแอดราคาสุดท้าย
สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยบาทสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาทตอนนี้มาที่สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาทพี่จ๋าโอ้ยอดใจไม่ไหวแล้วพี่องค์นี้มาที่สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาทราคาสุดท้ายอยู่ที่สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยบาทพี่จ๋า
เนื้อนะพี่นะผมบอกเลยนะเนื้อเนี่ยนะนะครับนี่เม็ดดำเม็ดแดงนะครับมีการตกผลึกของความธรรมชาตินะครับนี่สวัสดีครับพี่นายยาเส้นนะครับ
อยู่ที่สี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยราคาท้ายใครจะได้ไปครอบครองเอาสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยไปโอ้
เอา โอ้โห
ย โอ้โห
ปิดไปที่
ปาดกันนิ่มๆ
เท่าไรครับ
โอ้โหเรียบร้อยสิคะพี่แบบนี้
ดูง่ายสุดๆพี่องค์นี้ปิดไปที่เท่าไหร่ครับ
โอ้โห ชะล่าใจไม่ได้เลยซื้อทอง แถมพระครับพี่ธนาบอก
โอ้โหพี่ดูเนื้อ
แล้วพี่แทนไทยป้าดพี่มานะชัย
โอ้ต้องให้ดู วี อาร์ เลยนี่นิดเดียวจริงๆพี่
สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยบาทนะคะพี่
โอ้โหพี่มานะใจ
ที่พี่แทนไทยแล้วพี่มานะชัยมาสี่หมื่นหก
โอ้พี่ บาทสองร้อยนี่พี่แดนไทยนะครับนี่สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยพี่มานะชัยมาสี่หมื่นห้าพันเจ็ดร้อยพี่แดนไทยสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยแล้วก็ปิดโอ้โหพี่
โอ้พี่ติชัยสี่ห้าเจ็ดพี่มาชัยสี่ห้าเจ็ดพี่
นิดเดียว นิดเดียวพี่
แทนไทยสี่ห้าเก้า
โอ้โหเอารายการต่อไปลูก
โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์ฟาดกันแล้วโอ้
โอ้ปะทะเดือด ผมจะให้ดีไหมเนี่ยทานแสมองเนี้ย
ยินดีด้วยครับพี่แดนไทยเนื้อวัดระฆังเลยครับสวยมากพี่โอคุณ
องค์นี้พิมพ์อะไรครับพี่พี่
ต้องไปเติมพลังซะแล้ว <laughs> พี่กัน
ครับพี่มานะชัย
พี่มาบอกยินดีด้วยครับพี่แดนบอกขอบคุณครับทุกท่าน
องค์นี้พิมพ์อะไรครับพี่พี่ อ่าเดี๋ยวน้องขอเข้าห้องน้ำแป๊บนะองค์นี้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องมาประมูลให้นะครับ เดี๋ยวให้แอดมินประมูลอ่า นี่องค์หนึ่ง
กำลังมันแล้วแม่พูดตอนนี้
เอาท้องแข็งหมดแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วน้องสาวเออ ไม่ไหวแล้ว มันส่งต่อไม่ได้นะเวลาปวดฉี่ปวดอะไรสวัสดีครับนี่เป็นสมเด็จใส่วังนะ พิมพ์โคตรสวยเลย พิมพ์เหมือนเจดีเล็กอะวัดระฆังเนี่ยพิมพ์เจดีเล็กอะ
อย่าบอกนะว่าจะให้ประมูลสายวัง
ใช่
โอ้โห
เอาเถนาประมูลได้ดูเนื้ออันนี้เขาล้างลักมาล้างลักล้างชาติมาพี่เห็นไหมครับ
ทิ้ง การแซมเนื้อจัดจัดพี่พิยา
อ่า ขอบคุณครับพี่ชายเดี๋ยวน้องมาประมูลให้น้องขอเข้าห้องน้ำแป๊บอ่ะแอด สองนาที
โอ้โหพี่ ตีกล้องไม่ได้ซูมแล้วกัน สองนาทีไปพี่ค่ะพิมพ์เริ่มเลยแล้วกันเพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกา ไปพิมพ์เริ่มไปแล้วเปิดแรกมาเวลาเดินจ้า ไม่หักไม่ซ่อมพี่องค์นี้ บอหักบอซ่อมเด้อ ถึงยุคดูง่ายครับใส่วังอ่าจัดไปพี่จ๋า สี่พันบาทเอาเวลาเดินไป มาที่สี่พันบาทแล้วลูกพี่เวลาเดินไปแล้วครับผม มาที่สี่พันบาทตอนนี้มาที่สี่พันห้าร้อยบาท มาที่สี่พันห้าร้อยบาทนะคะพี่ตอนนี้ราคาสุดท้ายอยู่ที่สี่พันห้าร้อยบาทที่ห้าพันบาทมาที่ห้าพันบาทมาที่หกพันห้าร้อยบาทแล้วอยู่ที่หกพันห้าร้อยบาทนะคะพี่จ๋าราคาสุดท้าย องค์นี้เป็นไงคะพี่โอคุณดูง่ายไหมคะพี่จ๋าโอ้ มาที่หกพันห้าร้อยบาทมาที่หกพันเจ็ดร้อยบาทพี่พี่ สัญญากันก่อนว่าช่วยหนูด้วย อย่าปล่อยให้น้องเหงาคอยนานมาที่หกพันเจ็ดร้อยบาทตอนนี้อยู่ที่พี่ศักดิ์ชัยจอมพลพัฒน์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 นะคะพี่จ๋าหกพันเจ็ดร้อยบาทราคาสุดท้ายมาที่หกพันเจ็ดร้อยบาทมาที่ เจ็ดพัน บาทอ้าว อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนี่ขอบพระคุณมากค่ะพี่โอคุณบอกว่าเนื้อวัดระฆังเห็นไหม เนื้อวัดระฆังพี่อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทราคาสุดท้ายจ้า เป็นเรื่องสิบวินาทีพี่สิบเจ็ดวินาทีสุดท้ายมาที่ เจ็ดพัน บาท อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทใช่พี่โอคุณปึ๊กปักจริงค่ะพี่จ๋า
โอ้แล้วเป็นสายวางนะ
อยู่ที่ เจ็ดพัน บาทราคาสุดท้ายโอ้ หลุดแล้วน้องแอดโอ้โห พี่ อีไม่เป็นไรหลุดเป็นหลุด มาที่ เจ็ดพัน บาท เจ็ดพัน บาท เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทอ้าวหนึ่งร้อยบาทกันแล้วมาที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทพี่จ๋าราคาสุดท้ายสวัสดีพี่จอสคิงด้วยนะครับผมมาที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทตอนนี้ราคาท้ายอยู่ที่พี่สุคนมาที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทพี่ราคาสุดท้ายยาดม
เท่าไหร่นะ
พี่ไทยบอกยาดมด้วนๆแอดอ่ะพี่ฟักหน่อย
โอ้โห เท่าไหร่นะ
เจ็ดพันหนึ่งร้อย บาทราคาสุดท้าย
หัวจะปวดโอ้โหเนื้อขนาดนี้พี่ใส่วังแบบโหเนื้อ จี๊ดจริงนะครับสวัสดีครับ
ใครจะได้ไปยังไม่พิมพ์ปิดแบงค์พิมพ์ไม่ดี
อ่า รอคำว่าปิดขึ้นสักครู่พี่ดูเนื้อใกล้ๆนะนะครับ เจ็ดพันหนึ่งร้อย โอ้โหพี่ผมบอกเลยนะ เด็ดจริงนะครับนี่ดูเนื้อใกล้ๆนี่ครับอือหือ นี่ เท่าไหร่นะ เจ็ดพันหนึ่งร้อยบาท งานเข้า อ่ะปิดก่อนพิมพ์ปิดก่อน ปิดไปที่พี่สุคนนะครับหนึ่งหมื่นเอ้ย แปดพันห้าร้อยบาท งงอะไรเนี่ยอ่ะโอเคจัดไปขอบคุณมากครับพี่ชาย เฮงเฮงครับพี่อ่ะมา พร้อมไหมองค์นี้เดี๋ยวรอแอดสมินสักครู่น้องส่องไว้ให้ดูเรื่อยๆก่อน ทานแซมโหพี่ดูเนื้อ สวัสดีครับพี่จอร์จคิงนะครับสวัสดีครับพี่ชาย พี่เก่งพี่เก่งพี่จอร์จคิงนะครับ นี่ หูปะบาด้วยนะนะครับ ฐานแซมหัวละคัง องค์นี้ดูง่ายนะครับดูง่ายพี่ดูเนื้อด้านข้างนะ นะครับเนี่ยเขาเริ่มมีการหดตัวเขาเริ่มมีการเซ็ตตัวพี่โอคุณองค์นี้นะครับเนื้อเป็นยังไงบ้างครับองค์นี้ โหพี่จี๊ดจริงพี่แทนไทย จี๊ดจริงครับพี่องค์นี้ สวยนะครับ เสียดายนะ นะครับนี่ โอ้โห นะครับเนื้อเป็นไงพี่องค์นี้โอ้โห ลึกๆเนื้อเน่านะครับอ่าสุดยอดนะครับเห็นไหมพี่ๆจะมีคำศัพท์กันละมีเนื้อเน่ามาละหนึ่งคำ นะครับขอบคุณมากครับ ยิ่งส่องยิ่งดูง่ายนะครับ จัดจริง อ่าเขาว่าอะไรนะ
เนื้อสวยมากจัดจ้านพี่
ขอบคุณครับพี่นี่จะเห็นนะครับหูนี่ปะบาบางๆเห็นไหมครับอ่านี่ แล้วมวลสารเยอะมากพี่นะครับพวกเกสรดอกไม้นะครับอ่า
ไทยบอกเนื้อจัดครับผม
โอ้โหเห็นไหมครับจี๊ดจริงถูกใจอ่ะนะครับ เนี่ยพระนะครับ เก่าจริงต้องลักษณะแบบนี้นะครับ
ขอขอดมอย่าดม
อ่านี่เก่าจริง
พี่ไทยบอกว่าเนื้อจัดครับผมพี่โอคนบอกว่าเนื้อสวยมากจัดจ้าน
สองนาทีพี่
องค์นี้ขอส่องลึกๆเลยครับชอบเนื้อเน่ามากจัดไปครับผม พร้อมกันหรือยังพี่พี่
พร้อมลุยกันแล้วหรือยัง
นี่เราเล่น
เราพร้อมจะลุยมานานแล้วฮ่าฮ่าเยี่ยวนะครับเปิดแรกมา เวลาเดินครับ
เปิดแรกมาเวลาวิ่งไปจ้า
ผ่านแซม โหพี่เนื้อ
หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งหมื่นสี่พันบาทพี่แบงค์เวลาเดินค่ะ มาที่สองหมื่นบาท
เท่าไรครับ
อยู่ที่สองหมื่นบาทครับผมที่พี่มงคลราคาสุดท้าย มาที่สองหมื่นบาทมาที่สองหมื่นสามพันบาทสองหมื่นสามพันบาทสองหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทพี่ราคา
เกี่ยราคาใส่มือก่อน
สุดท้ายทันยุคสมเด็จโตเลยครับ เม็ดค้างสูงใหญ่ๆใหญ่เลยพี่แทนไทย
โอ้พี่สวยมากนะครับสวยมากองค์นี้สมบูรณ์นะครับนี่เต็มฟอร์ม
สมสมเด็จโตโดยแท้ มาที่สามหมื่นบาทราคาสุดท้ายค่ะ
แล้วดูการเซตตัวของเนื้อความแห้งนะครับโอ้โหพี่
อยู่ที่สามหมื่นบาทตอนนี้
แบบหนึบๆเลยอะ
ราคาไหลมาที่สามหมื่นบาทมาที่สามหมื่นสามพันบาทอยู่ที่สามหมื่นสามพันบาทสามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทค่ะ วาสนาผู้ใดได้ครอบครองครับพี่วิทูล
โอ้โหพี่นะครับสวยมากครับองค์นี้ต้องบอกว่าสวยมาก
พี่ไทยสามหมื่นไม่ทันแล้วพี่มงคลสามหมื่นไม่ทันมาที่สามหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทมาที่สามหมื่นห้าพันบาทค่ะ
มาที่สามหมื่นห้าพันบาทครับราคาสุดท้ายครับพี่
เน็ตไม่ดีต้องโดนอีกแล้วพี่แดนไทยจัดไปพี่
<laughs> เท่าไหร่ครับราคาสุดท้าย
สามหมื่นห้าพันบาทตอนนี้ที่พี่มงคลมาที่สี่หมื่นบาทที่พี่ไทยไทยสามหมื่นบาทที่พี่ระวัตไม่ทันแล้ว
โอ้โหพี่ เท่าไหร่นะแอดราคาสุดท้าย
มาที่สี่หมื่นบาทที่พี่แทนไทยราคาสุดท้าย
มาที่
นาฬิกาดังเป็นเรื่อง
อือหือ เท่าไหร่นะแอดราคาสุดท้าย
มาที่สี่หมื่นบาทอ้าวพี่มานะชัยปาดแล้วสี่หมื่นสองร้อย
มาที่สี่หมื่นสองร้อยบาทนาฬิกาดังแล้วนะพี่นะ
พี่มานะชัยบอกฉันโดนปาดหลายองค์แล้วฉันไม่ยอม
เอา เอา โอ้โห อยู่ที่สี่หมื่นสองร้อยบาทครับราคาสุดท้ายใครจะได้ไปมาดูกันจัดรายการนี้มาที่สี่หมื่นสองร้อยบาทพิมพ์ปิดไปแล
เอาดิ จะปาดได้คืนหรือไม่เอาเรียบร้อยค่ะโอ้โหพี่ชัยกลับมาแล้วนะแต่ว่าไม่ทันครับผม
้ว ปิดไป
โอ้
ที่
โห ย่างมันโอ้พี่ไทยก็นี่อุตส่าห์โดดแล้วนะ
ปิดไปที่เท่าไหร่ครับรายการนี้
โอ้ยไปยังยังไปกันอยู่เลยนะพี่แบ๊ก
ดู ดู วี อาร์ ครับพี่นี่ นะครับ มาที่ สามหมื่นเก้าพัน นะครับนี่พี่แทนไทยมา สี่หมื่น นะครับแล้วก็ สี่หมื่นสองร้อย
ว้าวเลยสองร้อยเป็นนิดโอ้โห
โอ้พี่แทนไทยมา สี่หมื่นห้าร้อย ไม่ทันครับรายการนี้ปิดไปที่ สี่หมื่นสองร้อย บาท
พี่มานะชัยอาศัยลูกแม่นด้วยโอ้
ท้วน โอ้โหพี่สุดจริงรายการนี้นะครับ โอ้โห เอา
ไปไง
ขอโอเคห้าโอเคครับพี่ชาย โอ้โห ยัง
โอ้
ยังโอ้โหพี่
ยินดีด้วยครับพี่มานะชัยปาดคมพี่แทนใจหัวเราะเลยเล็งไว้ตั้งแต่ต้น
สุดจริง <laughs> นิดเดียวพี่นิดเดียวอ่ะนี่รายการต่อไป
โอ้โห
ผมบอกเลยนะ
เหตุการณ์อลหม่านมาก พี่แทนใจเรายินดีด้วยครับคุณมานะชัย
เดี๋ยวพี่ดูองค์นี้
สวยงามน่ารักจริงๆองค์นี้
แก้มือได้
พี่มานะชัยบอกว่าโอเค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 
ขอบคุณครับพี่ชาย
ขอบพระคุณครับผม
แบ่งๆกันครับเนี่ยสุดยอด
นี่น่ารักทั้งคู่นะ
พี่โอ๊ตให้องค์นี้มาผมขนลุกเลยนะส่องลงลงกล้องทีแรกอะ เนื้อแบบนี้นะครับจะเป็นเนื้อโซนแบบอ่าเขาเรียกว่าโซนตุ๊บตับนะครับโซนตุ๊บตับแล้วก็ มวลสารในด้านข้างนี่พี่ดูครับเพื่อนๆกันทั้งนั้นครับนี่ขอบคุณมากครับพี่แทนไทย
คมทั้งคู่ใส่โหดครับอ่าขอบพระคุณค่ะ
นะครับ เอา ต้องมาวัดกันที่องค์นี้แล้วพี่โหนี่นะครับสมเด็จพี่ดูนะ
โอ้โห จะบอกว่าองค์เนี้ยนะ
สุดจี๊ด
ยอมกันได้อะไรยอมได้อย่าไปยอม
อ่าเดี๋ยว โอ้โหพี่แล้วเป็นพิมพ์ใหญ่ด้วยแล้วเนื้อนี่นะครับ
มีแต่ของสวยมากคร
ขอบคุณครับพี่ชายั
บ
นี่ คนลุกนะครับคนลุก
ประทับใจมากครับท่านเจ้ากรมสมเด็จทั้งคู่
ใช่นะครับ
โอ้โห
อือหือพิมพ์ใหญ่ อ้าวอันนี้ก็ระฆังจ้าเลยนะนะครับเนื้อโซนวัดระฆังดูง่ายนะครับ พร้อมลุยไหมครับองค์นี้พี่ๆท่านใดอยากให้ประมูลรายการนี้ขอโอเค
พอนะ
คนละหนึ่งโอเคครับ
พี่ไทยบอกมือยาสั้น
สั่นดิพี่โอ้โหของแพงอีกแล้ว
วันนี้นะมีแต่แบบว่า
ใจแบบพี่ใจไม่ค่อยดีเลยเนี่ยนะครับ โห
พี่พี่กดเลยนะ
ยาดมอยู่ไหน
เดี๋ยวอยู่นี้
จะเป็นลมอ๋ออยู่นี่มีมีมีนี่โอ้โหจะเป็นลมจริงนะนะ ขอโอเคคนละหนึ่งโอเคครับพี่พี่พิมพ์ใหญ่วันละครั้ง
ขอคนละหนึ่งโอเคให้กับพิมพ์ใหญ่โอ้แล้วเป็นพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง
อือหือ แต่ละองค์วันนี้ มาแต่สุดๆทั้งนั้นเลย มาแต่สุดๆทั้งนั้นเลย
สวยคุยกันหลักล้านพิมพ์ใหญ่วัดระฆัง
ใช่นะครับ มาแต่สุดๆทั้งนั้นเลยนี่
เขียนราคาใส่มือยันน้องแบงค์พี่ไทย
เขียนแล้วครับพี่
ตุ๊บตับสวยจัดครับพี่มาได้บอกว่าพอดีผมทำงานไปด้วยเลยจะไม่ค่อยได้พิมพ์นะครับพี่พี่โอ
ครับพี่ชายนี่
้
พี่มานะชัยทำงานตลอดนะครับสุดยอดครับขอบารมีสมเด็จโต
จริงงาน งานปัง
โดนบันดาลให้งานพี่มานะชัยเยอะๆนะครับนี่ครับ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงดูแลสุขภาพด้วยนะคะพี่มานะชัยพี่ๆนะคะ
ครับ โอ้โห เอาปากกาไปซ้อนที
ใส่พี่แจ้งค่ะ
<laughs> สวัสดีครับพี่วิทย์แก้มเขียนราคาใส่มือแล้วเอาไป นะครับเปิดแรกมาเวลาเดินครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะตัวจริง
หายใจไม่ทั่วท้องอีกแล้วพี่ๆหนูเนี่ย
พิมพ์เริ่มไปแล้ว
เดี๋ยวพี่ๆก็บอกว่าเอาไปพักแข่งเรืออีก <laughs> แล้วพี่ล่ะอ่าขอให้พี่แทนไทยกิจการเฮงๆรวยๆปังๆค่ะพี่จ๋าสุขภาพแข็งแรง
คอยโอ้โห คอยพี่รวยๆเฮงๆครับนี่เมางานได้
รวยอยู่แล้วรวยนี่โอ้โห
อ่านี่โอ้โหพี่ดูเนื้อ
อ้าวพี่แบงค์สวัสดีพี่สรันด้วยนะคะพี่จ๋าสองหมื่นบาทมาแล้วเวลา
สองนาทีครับ
เดินค่ะ
สองนาทีครับรายการนี้มาที่เท่าไหร่แล้ว
มาที่สองหมื่นบาทพี่ตอนนี้มาที่สองหมื่นบาทมาที่สามหมื่นบาทขอให้แข็งแข็งแรงแรงรวยรวยทุกท่านเลยนะคะมาที่สามหมื่นบาทมาที่สามหมื่นห้าพันบาทอ้าว
มาที่สามหมื่นห้าพันบาทครับพิมพ์ใหญ่วันละครั้งพี่
สามหมื่นห้าพันบาทสามหมื่นหกพันแปดร้อยบาทราคาสุดท้ายค่ะ
โอ้โหพี่ต้องบอกว่าเนื้อนี้ผมบอกเลยนะ นะครับดูง่าย
สี่หมื่นบาทตอนนี้
นะครับดูง่าย
มาที่สี่หมื่นบาทราคาสุดท้าย อยู่ที่สี่หมื่นบาทสิพี่แทนไทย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 
เอานะ มียิงกันแน่รายการนี้มีความรู้สึกสี่สิบวินาทีสุดท้ายพี่ มียิงกันแน่นะครับ
ยิงกันอยู่แล้วไม่หยุดอยู่แค่นี้แน่นอน
ข้อมวลสารนี้ ลึกล้ำมากองค์นี้นะครับ
ชะล่าใจไม่ได้เลยพี่ตลาดสามหมื่นเก้าไม่ทันแล้วพี่มาที่สี่หมื่นบาทราคาสุดท้ายค่ะ
เท่าไรนะแอนราคาสุดท้าย
อยู่ที่สี่หมื่นบาทตอนนี้นำมาที่พี่แทนไทย เหลือเวลาเท่าไหร่คะพี่แบงค์
สิบห้าวินาทีสุดท้ายครับ
สิบห้าวินาทีสุดท้ายค่ะ
สี่หมื่นบาทราคาสุดท้ายพี่
มาที่สี่หมื่นบาทตอนนี้
โอ้
ราคาสุดท้าย
นาฬิกาดังแล้วนะ
อ้าว
โดดได้โดดนะครับรายการนี้เอาระโวยเอาระวาเนื้อนี้หลักแสนครับพี่ประวิตรสุธรรม
มาแล้วพี่แดงสี่หมื่นหกร้อยบาทพี่มานะชัยบอกแล้ว
เอา มาที่ สี่หมื่นหกร้อย บาทมาที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทที่พี่มานะชัยมาที่ สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับราคาสุดท้ายเอาระโวยเอาระวาสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ใครจะมีวาสนาใครจะมีบารมีได้ครอบครองราคาสุดท้ายมาที่
สี่หมื่นหนึ่งพันบาทสี่หมื่นสองพันห้าร้อยบาทพี่มานะชัยสี่หมื่นสองหนึ่งร้อยพี่นัทพงศ์ไม่ทันสี่หมื่นสองพันห้าร้อยบาทสี่หมื่นสามพันบาทพี่นัทชัยสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยพี่มานะชัย
เอา
อยากจะปัดกันหนึ่งร้อยไหมจะปัดกันหนึ่งร้อยไหมอยู่ที่
เอา เอาลูกเอา เอาลูกเอา
อยู่ที่พี่แดนใจไม่ใช่พี่มานะชัยเรียบร้อยโอ้ย เข้าประตูไปแล้วค่ะ
โอ้โห
เชื่อไหมว่าหนึ่งร้อย
พี่ หนึ่งร้อยเป็นเหตุสังเกตได้
เอาใส่ลูกเก่าด้วยหนึ่งร้อยเนี่ยชำนาญการพิเศษ
ชำนาญการพิเศษ
โอ้โห
โอ้โหพี่พี่แทนไทยมาสี่หมื่นสามพันบาทพี่มานะใจมาสี่หมื่นหนึ่งพันไอ้มาสี่หมื่นสามพันหนึ่งร้อยบาทร้อยเดียวพี่รายการนี้
โอ้โห
ปิดไปที่
บอกแล้วพี่จะไปหัวเราะอีกแล้ว
<laughs> โอ้โหพี่
นี่พี่พี่อะไรหรอกแม่ฉันอุตส่าห์โดดแล้วนะ
เสียดายจังนะครับโอ้โหแล้วดูเนื้อครับ
นี่ไงขนาดโดดแล้วนะเห็นไหมพูดอะไรไม่ผิด
โอ้พี่
พี่มานะชัยอาศัยห้อยเศษหนึ่งร้อยนี
สุดจริงครับรายการนี้นะครับเฮงเฮงรวยรวยครับพี่ชาย
่ โอ้โห ว้าวมากใช่ไหมพี่โอ้โห
วันนี้นะน้องมีพระเลี่ยมทองนี่นี่ แล้วก็นี่นะครับ
ยอดเยี่ยมครับพี่มานะชัย
นะครับ
โอ้โห
ใครใครเคยประมูลพระเลี่ยมทองสามสิบวิมั้ง
ปาดหน้าเขาเจ็ดฮะ
เออ เอาให้
ตัวจริงเสียงจริงครับยินดีกับพี่มานะชัย
เอาให้ไหลแตกกันไปเลยนะอยากไหลแตกใช่ไหมเอาแบบว่าประมูลเลี่ยมทองสามสิบวิไหม
จรวดทางเลี่ยมห้าห้าพี่แดนไทย
อ่า